สนับสนุนโดย FB Hybrid Battery ไทยประกันชีวิต ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิสตาแคลเพล็กแคลเซียม 700 มิลลิกรัม plus โบรอน
อาศัยเหตุประมาทต่อความว่า
สวัสดีครับเจาะข่าวเด่น5 โมงเย็น 23 นาทีสดเหมือนเช่นทุกวันนะครับหลังศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยวันนี้อยู่กับอาจารย์สุขุมนวลสกุลครับสวัสดีครับอาจารย์สุขุมครับ
สวัสดีครับคุณสรยศครับ
อาจารย์สอนรัฐศาสตร์
ครับ
มาก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับวันนี้เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์กันหลังคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญนะครับโดยสรุปเนี่ยอาจารย์ มตินะครับซึ่งศาลรัฐธรรมนูญระบุวันนี้นะครับในแง่ของกระบวนการไม่ชอบเนี่ย6-3
กระบวนการ
กระบวนการนี้ก็คือ
อย่างเช่นการเสียบบัตร
เสียบบัตรแทนกัน
การไม่เปิดให้อภิปราย
ตัดสิทธิผู้สงวนคำแปรยติ
อย่างกว้างขวาง ครับ
นะครับแล้วก็ไม่เหมือนกับร่างแรกที่เสนอเข้ามาอันนี้เรื่องกระบวนการ
ครับ ครับ
6-3 แต่มติ
พูดผิด
5-4 ระบุว่าเนื้อหาของร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับเปลี่ยนที่มาสวเนี่ย
ครับ
จากเดิมปัจจุบันที่มีการแต่งตั้งกับเลือกตั้ง เปลี่ยนมาให้มาเป็นจากการเลือกตั้งทั้งหมด ศาลรัฐธรรมนูญมีมติ5-4ว่าเข้าข่ายล้มล้าง การปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมาตรา 68 เราฟังกันตรงนี้พร้อมๆกันหน่อยนะฮะเชิญอาจารย์ครับ
ครับครับ
สำหรับการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญตามคำร้องนี้เป็นการแก้กลับไปสู่จุดบกพร่องที่เคยปรากฏแล้วในอดีตเป็นจุดบกพร่องที่หล่อแหลมเสี่ยงต่อการสูญสิ้นศรัทธาและสามัคคีธรรมของหมู่มหาชนชาวไทย เป็นความพยายามนำประเทศชาติให้ถอยหลังเข้าคลองทำให้วุฒิสภากลับไปเป็นสภาญาติพี่น้องสภาของครอบครัวและสภาผัวเมียสูญเสียสถานะและศักยภาพแห่งการเป็นสติปัญญาให้แก่สภาผู้แทนราษฎรกลายเป็นเพียงเสียงสะท้อนของวงชนกลุ่มเดียวกันทำลายสารสำคัญของการมีสองสภา นำพาไปสู่การผูกขาดอำนาจรัฐตัดการมีส่วนร่วมของปวงประชาหลากสาขาหลายชีพเป็นการกระทบต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและเปิดช่องให้ผู้ร่วมกระทำการครั้งนี้กลับมีโอกาสได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองโดยวิธีการที่ไม่ได้เป็นไปตามวิธีทางที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญนี้คือรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2510 ซึ่งได้รับความเห็นชอบจากการออกเสียงแสดงประชามติของมหาชนชาวไทย นอกจากนี้การแก้ไขที่มาของสมาชิกวุฒิสภาให้มาจากการเลือกตั้งเพียงเดียวอันมีที่มาเหมือนกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จึงย่อมเป็นเสมือนสภาเดียวกันไม่เกิดความแตกต่างและเป็นอิสระซึ่งกันและกันของทั้งสองสภา เป็นการทำลายลักษณะและสาระสำคัญของระบบสองสภาสูญสิ้นไปการแก้ไขที่มาและคุณสมบัติของสมาชิกวุฒิสภามีความพันเกี่ยวข้องกับฝ่ายการเมืองหรือสมาชิกสภาแทนได้ย่อมทำให้หลักการตรวจสอบและถ่วงดุลอำนาจซึ่งกันและกันของระบบสองสภาต้องสูญเสียไปอย่างมีนัยสำคัญ ทำให้ฝ่ายการเมืองสามารถควบคุม อำนาจเหนือรัฐสภาได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดปราศจากการตรวจสอบและถ่วงดุลซึ่งกันและกัน อันเป็นการกระทบต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและเปิดทางให้บุคคลที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการครั้งนี้ได้อำนาจในการบอกแทนปกครองประเทศในวิธีการที่ไม่เป็นไปตามวิธีการที่บัญญัติไว้ในหมู่นี้ นอกจากนี้เนื้อหาในร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 11 และมาตรา 11/1 ยังขัดต่อรัฐธรรมนูญ ในเรื่องกระบวนการตรากฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาที่จะบัญญัติขึ้นใหม่โดยรวบรัดให้มีการประกาศใช้กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญดังกล่าว โดยไม่ต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 141 ที่จะต้องส่งร่างกฎหมายดังกล่าว ให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาตรวจสอบความชอบด้วยรัฐธรรมนูญเสียก่อนซึ่งขัดกับหลักการดุลและคานอำนาจอันเป็นหลักการ ปกครองในระบอบประชาธิปไตย ทำให้ฝ่ายการเมืองสามารถออกกฎหมายได้ตามอำเภอใจโดยอาศัยเสียงข้างมากปราศจากการตรวจสอบอาศัยเหตุดังได้วินิจฉัยมาแล้วข้างต้น จึงวินิจฉัยโดยมติเสียงข้างมาก6-3ว่าการดำเนินการพิจารณาและลงมติแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญของผู้ร้องถูกร้องทั้งหมดในคดีนี้เป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญมาตรา 122 มาตรา 125 วรรค 1 และวรรค 2 มาตรา 126 วรรค 3 มาตรา 291 และมาตรา 3 วรรค 2 และวินิจฉัยโดยมติเสียงข้างมาก5-4ว่ามีเนื้อความเป็นที่เป็นสาระสำคัญขัดแย้งต่อหลักการพื้นฐานและเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 อันเป็นการกระทำเพื่อให้ผู้ถูกร้องได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศโดยวิธีการซึ่งไม่ได้เป็นไปตามวิธีทางที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 ฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญมาตรา 68 วรรค 1 ส่วนที่ผู้ร้องขอยุบพรรคการเมืองที่เกี่ยวข้อง และเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของคณะกรรมการบริหารของพรรคการเมืองกล่าวนั้นเห็นว่ายังไม่เข้าเงื่อนไขตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 มาตรา 68 วรรค 3 และวรรค 4 จึงได้ยกคำร้องในส่วนนี้
นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับโดยสรุปของคำวินิจฉัยนะครับอาจารย์เห็นยังไง
ก่อนอื่นที่ผมบอกกับคุณสุรยุทธ์นะ ผมก็สอนรัฐศาสตร์มานาน
ครับ
เพิ่งรู้ว่าระบอบประชาธิปไตยอันมีพระกษัตริย์ทรงเป็นประมุขคือลักษณะต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ 50 เนี่ย คือวุฒิสภาต้องแบ่งครึ่งสรรหาครึ่งหนึ่งอะไรพวกนี้นะ ฮะ
ฮะ
เนี่ยนี่ วันนี้นี่ต้องถือว่า ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย กำหนด รูปแบบการปกครอง อันที่ใครละเมิดไม่ได้เนี่ยมาแล้วนะครับ
คือคำวินิจฉัยวันนี้เนี่ย
ครับ
ชัดเจนว่าต่อไปวุฒิสภาแบบมีทั้งแต่งตั้งแล้วก็สัตว์จะเลือกตั้งเนี่ยใครไปแก้ไม่ได้อีกแล้ว
ต้องอยู่เพราะเหตุว่าเป็นลักษณะที่ท่านตุลาการท่านบอกว่านี่คือลักษณะของระบอบประชาธิปไตยอันมีพระกษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ใครแก้อีกไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
คือล็อกไว้เลยนะฮะเนี่ย
ถ้าตามการตัดสินคำนี้นะแต่ว่า ต้องพูดตรงอีกนะ
ครับ
ถ้ามันเปลี่ยนศาลรัฐธรรมนูญมันก็อาจจะเปลี่ยนได้อีกอย่าลืมนะศาลรัฐธรรมนูญไม่มีมาตรฐานในการตัดสินนะครับ
อาจารย์พูดถึงขนาดนั้นนะฮะ
ผมพูดถึงขนาดนี้พูดมานานแล้วด้วย
คือ ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นศาลที่วิพากษ์วิจารณ์ได้นะฮะไม่เหมือนกรณีศาลอื่นๆเชิญนะอาจารย์
ครับ ผมพูดมานานแล้วด้วย ว่าคดีเหมือนกันเนี่ยคนละเวลานี่ศาลรัฐธรรมนูญอาจจะตัดสินไม่เหมือนกันแล้วก็เคยทำอย่างนี้มาแล้วด้วย
อาจารย์บอกกับผมก่อนเข้ามาว่ามันจะนึกย้อนไปถึงตอนสมัยรัฐบาลประชาธิปัตย์ซึ่งเสนอแก้รัฐธรรมนูญเกี่ยวกับสส
ครับ ครับ
ที่มาสสก็มีการแก้ไข
ครับ
ตอนนั้นก็ไม่เป็นปัญหา
ไม่เป็นปัญหา
แต่คราวนี้ที่มาสวอาจารย์มองว่า เป็นลักษณะอย่างนี้
มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาแต่มันมีปัญหาเพราะว่าวันนี้ท่านนิยามคำว่าประชาธิปไตยอันพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหมายถึงต้องมีวุฒิสภาแบบนี้
ท่านไปอ้างอิงรัฐธรรมนูญปี 50 ถูกไหมฮะว่ารัฐธรรมนูญปี
ถูกครับ นะ
50 บัญญัติไปแก้จุดบกพร่องของปี 40 ปี 40 เนี่ยคือเลือกตั้งทั้งหมด
ครับ
พอ 50 มาแก้จุดบกพร่องตรงนี้
ใช่
ท่านก็เลยบอกว่าเมื่อมีการมาเปลี่ยนแปลงเนี่ยเหมือนกับถอยหลังลงคลอง
อันนี้คือมาตรฐาน
ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะฮะ
ครับ
อาจารย์เห็นไง
ผมเนี่ยไม่เห็นด้วยต่อศาลรัฐธรรมนูญที่มาวินิจฉัยในรูปแบบนี้นะฮะแต่ว่าผมเองนี่ก็มองว่าไอ้ระบอบประชาธิปไตยเนี่ยก็คืออำนาจมาจากประชาชนเพราะฉะนั้นตราบใดถ้าการแก้ไขนี่ทำให้ประชาชนนี่เป็นเจ้าของอำนาจมากขึ้นเนี่ย
อืม อืม
มันก็เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น
อืม
นะฮะ
ฮะ
สวครึ่งหนึ่งมาจากการแต่งตั้งเนี่ย
อืม
มาจากการสรรหาสวครึ่งหนึ่งมาจากการเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
ประชาธิปไตยครึ่งหนึ่งในความรู้สึกเสียงประชาชนมาครึ่งหนึ่งเนี่ย
อ่า
เขาขยายออกไปเป็นเลือกตั้งหมดเนี่ย
อืม
ผมมองว่าเป็นความก้าวหน้าประชาธิปไตย
อืมอืม
นะแต่ถ้าเกิดเนี่ยเขาขยายมาเป็นสรรหาหมดเนี่ยนะไอ้อย่างนั้นถอยหลังเข้าคลอง
อืม แต่ตอนนี้เนี่ยขณะนี้เนี่ยคือต้องยึดตามรัฐธรรมนูญปี
ในความรู้สึกของผมเนี่ย
50 คืออย่างละครึ่ง สรรหาครึ่งคือแต่งตั้งครึ่ง
ครับ
เลือกตั้งครึ่ง
ครับ
และเป็นไปตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญบอกแล้วว่า แก้ไม่ได้ตรงนี้
ทั้งที่ถ้าจะพูดกันนะไม่อยากจะทวง ความจำอ่ะ
ครับ
ตอนที่ เอามาขอประชามติก็บอกให้เลือกไปก่อนแล้วก็ไปว่ากันทีหลัง
รับไปก่อน
รับไปก่อนรับไปก่อนนะ
คือหลังรัฐประหารเนี่ย
วิธีแก้ไม่ยากเลยเห็นไหมมีบัญญัติไว้หมดแล้วเนี่ยแล้วนี่พอเขาไปตามบทบัญญัตินั้นเนี่ย
อืม
กลับบอกว่าไม่ได้แก้รูปแบบการปกครองไม่ได้กำหนดไว้เป็นสภายังไงต้องเป็นอย่างนั้น
อันนี้มุมมองในเรื่องเนื้อหา
ครับ
เรื่องในฐานะสอนรัฐศาสตร์มานะฮะทีนี้ผลในเรื่องการเมือง
ครับครับ ฮะ
วันนี้เนี่ยนะครับเราเห็นหลังจากที่มีคำวินิจฉัยออกมาเบื้องต้นเนี่ยนะฮะ
ครับ
คือไม่ยุบพรรค
ไม่ยุบพรรค
อย่างน้อยข้อหนึ่งคือไม่ทำให้การเมืองเดินมาถึงจุดตึงเครียดสุดขีดคือไม่ยุบพรรค
ครับ ชัดเจนแล้ว
ถูกไหมฮะ
นะ
แต่มันจะมีผลตามมาเท่าที่ฟังดูนะฮะข้อที่หนึ่งก็จะมีหลายคนละพูดถึงเป็นต้นว่าสสประชาธิปัตย์คุณวิรัต กัญจนาสิริ บอกนะครับว่าจะไปร้องเตรียมร้องถอดถอน312 คน
ครับ
สวกับสส
ครับ
ที่ไปเข้าชื่อแก้กฎหมายเนี่ย
ครับ
ในฐานะที่ศาลรัฐธรรมนูญบอกแล้วว่านี่คุณเข้าข่าย ได้มาซึ่งอำนาจโดยไม่เป็นไปตามวิถีทาง นะฮะ312 จะถูกร้อง ก็คล้ายๆกับคุณลักษณาโตสิตระกูลจากสวแต่งตั้งเหมือนกันที่ระบุว่าก็จะมีการไปยื่นถอดถอน
ครับ ครับ คุณลักษณามาจากเลือกตั้งคุณลักษณามาจากเลือกตั้ง
312คน ขอแพ้เป็นมาจากเลือกตั้งคือเลือกตั้งกทม
ครับ ครับ ครับ
นะครับและอีกขณะเดียวกันคุณวิรัตกับคุณลักษณาบอกตรงกันว่านายกรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบคือลาออก เพราะ มีคนท้วงติงแล้วว่าอย่าเพิ่งนำร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ครับ
ขึ้นทูลเกล้า
ครับ
แต่นายกนำขึ้นทูลเกล้าไปแล้ว
ครับ
อาจารย์มองยังไง
คือผมมองว่านี่เป็นเรื่องการเมืองที่คุณพูดมาเนี่ยก็คือฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลทั้งนั้นนะ ฮะ
ฮะ
คุณจะให้เขามีความเห็นสอดคล้องกับรัฐบาลเหรอ
ไม่ในแง่ของความเคลื่อนไหวที่จะกดดันรัฐบาลต่อไป
ในแง่ของความเคลื่อนไหวที่จะกดดันรัฐบาลต่อไปเนี่ยนะ อันนี้เนี่ยนะท่านนายกเองเนี่ยท่านก็บอกตลอดเวลา
ครับ
ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องรัฐสภานะ แล้วในอดีตที่ผ่านมานี่ผมในฐานะที่ดูมาตลอดเนี่ยรัฐธรรมนูญฉบับอื่นการแก้รัฐธรรมนูญนี่ไม่ได้สำเร็จทุกครั้งไป
ครับ
และทุกครั้งที่ไม่สำเร็จเนี่ยไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลต้องรับผิดชอบนะ สมัยท่านเปรมก็เคยแก้เมื่อปี26แล้วก็ไม่สำเร็จเมื่อไม่สำเร็จก็ไม่สำเร็จ
แต่กรณีนี้เป็นกรณีที่ถูกระบุว่านายกนำขึ้นทูลเกล้าทั้งที่มีการส่งเรื่องมาศาลรัฐธรรมนูญ
ท่านไม่ขึ้นทูลเกล้าไม่ได้เพราะว่ากระบวนการในรัฐธรรมนูญฉบับที่เขากำลังพูดถึงอยู่เนี่ยกำหนดไว้เนี่ย
ว่าจะต้องนำขึ้นทูลเกล้าภายในกี่วัน
จะต้องทำทูลเกล้าภายใน15วัน อันนี้ ท่านจำเป็นต้องขึ้นนะต้องนำขึ้นทูลเกล้า
ครับ ครับ
นะครับ
แต่ว่าแน่นอน
แล้วก็ทีนี้ก็คำถามก็อีกถามว่าแล้วทำไมไม่รอให้ครบ15วันก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยนะ
ฮะ
คำถามคือใครบอกให้ท่านรอ กฎหมายฉบับไหนบอกให้รอฝ่ายค้านครับบอกให้รอ
ครับ
ในทางการเมืองเนี่ย รัฐบาลไม่ได้มองฝ่ายค้านเป็นฝ่าย ปรารถนาดีต่อ รัฐบาลเลย
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้น ผมว่าจะ ไปให้นายกรับผิดชอบนั่นก็คือพยายาม สร้างเหตุผลทางการเมืองขึ้นมา
อันนี้ผมมองอาจารย์
ครับ
ขณะเดียวกันเรามองกันต่อไปขณะนี้มีการชุมนุมอยู่2จุด
ครับ
เสื้อแดง
ครับ
ที่ราชมังคลา
นะ
คุณสุเทพเทือกสุบรรณประชาธิปัตย์ที่ราชดำเนิน
ครับ ครับ
ผลคำวินิจฉัยอย่างนี้จะก่อให้เกิดผลอะไรยังไงอย่างน้อยก็จะไม่ยุบพรรคถูกไหมฮะ
ก็ ถูกฮะ
คือถ้ายุบพรรคจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
จะเป็นอีกเรื่อง
แต่ตอนนี้ไม่ยุบพรรคออกมาถ้ามองมุมหนึ่งเหมือนกลางๆอ่ะ
ครับ
เชิญอาจารย์วิเคราะห์ยังไง
ก็ คือผมมองดูเนี่ยคือทางฝ่ายที่ผิดหวังในการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย นะฮะ312 คนก็เคยประกาศว่าจะไม่รับ
ไม่รับอำนาจศาลรัฐธรรมนูญ
อำนาจศาลรัฐธรรมนูญ
ในกรณีเรื่องแก้รัฐธรรมนูญที่ว่านี้
ผมว่านะ ถ้าพูดถึงทางรัฐศาสตร์เนี่ยนะ ต่อไปจะมีความพยายามที่จะ เปลี่ยนแปลงศาลรัฐธรรมนูญนั่นแหละ
หมายความว่าความพยายามขั้นต่อไปเนี่ย
อาจจะมีการ อะไร ฟ้องศาลรัฐธรรมนูญว่าปฏิบัติเกินหน้าที่ไหม
อันนี้คือขั้นตอนอีกฝั่งหนึ่ง
ครับ
คือฝั่งที่ไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยที่ศาลวินิจฉัยลงมาในเนื้อหาขนาดนี้
ฮะ ฮะ ครับ
นะฮะ
ฮะ
แล้วการชุมนุมล่ะเห็นเสื้อแดงเขาบอก2 ทุ่มคืนนี้เขาจะแถลงจุดยืน
ครับฮะแต่ว่า
อาจารย์วิเคราะห์ยังไง
อันนี้ผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าถึงแม้จะไม่พอใจอย่างไรเนี่ยคงไม่ก่อความวุ่นวายขึ้นมา ด้วยเหตุว่าฝ่ายตนเองนี้เป็นฝ่ายรัฐบาล
คือฝั่งตัวเองเป็นรัฐบาลอยู่
เพราะนั้นถ้าทำความวุ่นวายขึ้นมายังไงก็รัฐบาลต้องรับผิดชอบ
ไม่เป็นผลดีกับรัฐบาลเอง
ไม่เป็นผลดีกับรัฐบาล
เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ไม่พอใจแน่อาจารย์มองละ
ครับ
และจะรู้สึกกดดัน
อาจจะรู้สึกกดดันและจะสู้โดยวิธีการหาทางที่จะเล่นงานศาลรัฐธรรมนูญบ้าง นะเช่นคงไม่ใช่แบบที่เคยทำมาว่าบอกเบอร์บ้านอะไรต่างๆตรงนี้นะ
ครับ
แต่ต้องดูช่องกฎหมายที่จะเห็นว่า ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ ทำเกินหน้าที่ ครับ
อันนี้คือฝั่งนี้ในแง่ของความเคลื่อนไหวก็จะไม่มีอะไรรุนแรงเกิดขึ้นไม่มีอะไรใหญ่โตมากกว่านี้ในส่วนของเสื้อแดง
เพราะว่า ใช่ครับ
เพราะ อำนาจรัฐยังอยู่กับรัฐบาลเพื่อไทย
ครับครับ
เวทีราชดำเนิน
อันนี้สิน่าห่วง
นะคือหลายคนมองว่าราชดำเนินเนี่ยรอคำวินิจฉัยวันนี้
ครับ
และอาจจะเอาไปต่อยอดอะไรต่อไปในทางการเมือง
คือตอนแรกสุดเนี่ยนะฮะเรานึกว่าวันนี้
ครับ
มันจะเป็นวันที่ทำให้การชุมนุมพีค
ครับ
แต่เอาจริงก็ไม่ใช่ เพราะว่าถ้าเผื่อว่ามันจะพีคมันจะมาพีคทางเสื้อแดงเนี่ย ใช่ไหม
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยเขาขยายไป24เนี่ย ฟังตอนแรกเนี่ยที่ว่าทำไมไป24เนี่ยคิดว่าเพื่อจะให้มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจไปก่อน เพื่อจะไปลงคะแนนกันวันที่24ตรงนี้
เดิม
เดิมตรงนี้ซึ่งตอนนี้
แต่ญัตติยังไม่บรรจุ
รัฐบาลก็ผมว่าแก้เกมเหมือนกันน่ะที่จะไม่ให้เป็นไปตามนั้นนะครับตรงนี้
อาจารย์มองก่อนหน้านี้
ครับ
ว่าที่ไปกำหนด24นึกว่าสัปดาห์นี้
นึกว่าสัปดาห์นี้ได้อภิปรายไว้วางใจแล้วไปจบ 24
เดี๋ยวอภิปรายไม่ไว้วางใจ แล้วพอลงมติเนี่ยเสียงในสภาจะแพ้
ก็นั่นสิก็จะบีบนะฮะถูกฮะ
โดยธรรมชาติถูกไหมฮะ คือโดยสภาพรัฐบาลก็จะชนะเสียงไม่ไว้วางใจสุดท้ายก็จะไปพีคว่าเนี่ยอำนาจในสภาทำอะไรไม่ได้ยังไง
ครับ เห็นไหมอภิปรายจนชัดเจนอย่างนี้แล้วเนี่ยยังเสียงข้างมากลากไปอีกก็จะพีคได้
แล้วจะไปพีค 24แต่แผนนั้นถ้าเป็นอย่างที่อาจารย์บอกเปลี่ยนไปหมดละ
ต้องเปลี่ยนแล้ว
เพราะหนึ่งคือญัตติไม่ได้บรรจุสัปดาห์นี้ ถูกไหมฮะ
ครับ
สองคือศาลรัฐธรรมนูญออกมาก็ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องโดยตรงแต่
ครับ
มันจะมีประเด็นเรื่องเรียกร้องให้นายกลาออกไหม
ยุบสภาไหม
ยุบสภาไหมอะไรยังไงอาจารย์คิดว่าจะไปถึงจุดนั้นไหมสำหรับราชดำเนินจะยุติยังไง
คือผมยังสงสัยเมื่อวานก็ฟังอยู่นะ
ครับ
คือยังไม่เห็นว่าไอ้ยกสุดท้ายของนั้นคือยังไม่ประกาศออกมาแบบ ชัดเจน
คือยังไม่ชัด
ก็คือถ้าฟังจากคุณ
ถาวรเสนเนียม
ถาวรเสนเนียมเมื่อวานไม่มีอะไรชัดเลยนะ ฮะเสร็จแล้วก็กลายเป็นว่าคำที่ติดขึ้นมาคือสภาประชาชนสภาประชาชนของคุณสุเทพเนี่ยตรงนี้นะซึ่งวันนี้ก็ยังบอกไม่ถูกว่ามันรูปร่างเป็นยังไง
ฮะ ครับ
นะฮะ
คุณสุเทพเนี่ยวันนี้หลังคำวินิจฉัยนะฮะ
ครับ
คุณสุเทพประกาศว่ายุบสภาหรือนายกลาออกก็ไม่ใช่คำตอบ
ก็นั่นสิ
คำตอบเนี่ยวันนั้นจะถามประชาชน ส่วนจะเป็นรูปแบบยังไงก็ยังไม่บอก
ก็ถามประชาชนเนี่ยมันก็ต้องเอาโมเดลไปถามอะ เอาตัวอย่างไปถามอะ
ครับ
นะฮะเพราะนั้นวันนี้เนี่ย สิ่งที่แคลงใจอยู่กลัวอยู่ก็คือไปเอารูปแบบไอ้สภาแบบแต่งตั้งมาหรืออะไรอย่างเงี้ย
เมื่อวานนี้คุณสุเทพพูดถึงสภานิติบัญญัติ และสามารถจะออกกฎหมายในสภาปกติที่ไม่เคยออกได้เป็นต้นว่าคดีคอร์รัปชันเนี่ยไม่มีอายุความ อันนี้คุณสุเทพใช้คำว่าสภานิติบัญญัติ อาจารย์เห็นยังไงมันจะเดินไปสู่จุดนั้นได้ไหม
ผมยังมองไม่เห็นเลยนะฮะจะเอาอำนาจอะไรไปกำหนดตรงนั้นเนี่ย เอาอำนาจของคนที่มันอยู่กันที่ชุมนุมเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยเหรอ นะแล้วบอกว่านี่แหละพอล้านหนึ่งแล้วก็ตั้งสภาอะไรขึ้นมาเนี่ย
ครับ
อำนาจใครจะไปยอมรับตรงนี้
คือยังไม่เห็นทางที่จะไปสู่จุดนั้น
คือไปจุดนั้นเนี่ยปกติมันจะไปด้วยอำนาจพิเศษนะ การไปสู่จุดนั้นเนี่ยโดยปกติมันไปโดยอำนาจพิเศษ
คือจะไปสู่จุดนั้นได้มันต้องปฏิวัติอย่างเดียว
มันต้องยึดอำนาจมันต้องเข้ามาใช้อำนาจอย่างนั้น
แต่โดยรัฐธรรมนูญปัจจุบัน
มันไม่ได้เปิดช่องให้ทำอย่างนั้นนี่ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยยังไม่รู้ว่าที่จะประกาศ 24 นี่คืออะไร
ครับครับ
ถามสำหรับชาวบ้านทั่วไปแล้วการเมืองที่เผชิญหน้ากันอยู่มันจะจบยังไงเนี่ยตอนนี้
อะไรนะฮะ
การเมืองที่เผชิญหน้ากันอยู่อาจารย์ชาวบ้านทั่วไปเขามองอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับ
ไม่ใช่ฝั่งไหนยังไงเอาเป็นว่าจะยุติการชุมนุมด้วยอะไรยังไง
คือ ผม
ไม่ว่าฝั่งไหนนะฮะ
เอาสมมุติว่าเอากลุ่มเสื้อแดงก่อน ถ้าสมมุติว่าเขายุติวันนี้ก็คือไปหาทางเล่นทางวิธีระบบไอ้ตามระบบกติกาที่มีอยู่หาช่องทางในการเล่นงานศาลรัฐธรรมนูญก็ว่าไป
คือจะไปฟ้องร้องอะไรว่าไป
ตรงนี้ ส่วน อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็อาจจะประกาศว่าไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยสมมุติว่าได้คนมาเซ็นชื่อมาเป็นล้านอะไรชนะแล้วหรืออะไรก็ต้องหยุดกันไป เพราะว่าอีกสิ่งที่จะตามมาเนี่ยนะที่ผมว่ามัวแต่เล่นกันอยู่เนี่ย
ฮะ
วันเลือกตั้งใหม่ก็ใกล้มานะวันเลือกตั้งซ่อมมันหยุดไม่ได้45วันเนี่ย
อ่า
นะฮะเพราะนั้นตรงนี้เนี่ย
ฮะ
ทั้งสองพรรคก็ต้องไปเตรียมเลือกตั้งอีก
เพื่อไทยเขาประกาศว่าอาจจะไม่ส่งเลยซ้ำไป
ก็อาจจะเป็นได้นะตรงนี้ฮะแต่อย่าลืมนะฮะว่าไม่ได้มีแต่พรรคเพื่อไทยนะครับ
เพราะฉะนั้นอาจารย์คิดว่ายังไงก็ต้องลง
ยังไงก็ต้องลงถ้าเผื่อเราอยาก เราเข็ดความรุนแรงเมื่อปี53อะไรกันมาเนี่ย
คุณสุเทพบอกว่าคือราชดำเนินเนี่ยบอกว่า24นี้
ครับ
ถูกไหมฮะยกระดับถ้าเป็นล้านคนจะขอมติ และยังไงรัฐบาลก็จะอยู่ได้ไม่เกินสิ้นเดือนนี้
ก็อันนี้เป็นสิ่งที่คุณสุเทพ ตั้งเป้าหมายก็ได้ แต่ว่าคำถามก็คือว่าแล้วคนจะมาอย่างที่คุณสุเทพต้องการไหม นะ
ฮะ
ในปัจจุบันนี้ต้องยอมรับว่าไอ้การล่ารายชื่อนี่ได้ผลละได้คนมาเป็นจำนวนเกินกว่าที่กำหนดอะไรเงี้ยนะ
วันนี้แสนกว่า
ตรงนี้นะแต่วันนั้นเนี่ย
ฮะ
ผมยังนึกภาพไม่ออกเลยถ้าล้านคนเนี่ยมาได้ไง ไอ้การตั้งอย่างนั้นเนี่ยเป็นการตั้งแบบหาทางลงหรือเปล่า
อันนี้เราไม่รู้
ไม่รู้ละแต่ว่าถ้าจำครั้งหนึ่งนี่นะฮะเสอ้ายก็เคยตั้งเป้าอย่างเงี้ย ซึ่งคนก็บอกเพื่อหาทางลงเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดู24นี้
ครับ
หรือสิ้นเดือนก็แล้วแต่เพราะสัปดาห์หน้าอาจจะได้เห็นญัตติไม่ไว้วางใจในสภา
น่าจะเป็นอย่างนั้น
เพราะสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะฮะ
ครับครับ
เพราะสิ้นเดือนก็ปิดสมัยประชุมแล้ว
ปิดสมัยประชุมนี่ถ้าจะอภิปรายนี่ มันเปิดสมัยวิสามัญได้
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็ยังทำได้ต่อไป
ครับ
อาจารย์มองว่าหลังจากวันนี้ไปคือคนรอดูวันนี้เยอะ
ครับ
ที่คิดสุดขั้วเนี่ยถึงขนาดคิดถึงขนาดว่าสุดขั้วนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
312 คนโดนหมด
ครับ
กลายเป็นว่าเสียงข้างมากในสภาผู้แทนจะกลายเป็นประชาธิปัตย์
ครับ
เดี๋ยวอภิปรายไม่ไว้วางใจเสร็จปุ๊บคุณอภิสิทธิ์ขึ้นเป็นนายกเลยไอ้ที่คิดสุดขั้วที่คิดถึงขนาดนั้นซึ่งมันก็จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน
เดี๋ยวไอ้ที่สุดขั้วของคุณเนี่ย
ฮะ
ไอ้ตรงบอกคุณอภิสิทธิ์ขึ้นเป็นนายกนี่เพราะด้วยวิธีไหนด้วยการว่า312คนนี่หมดสิทธิ์ก็เลยเอาเหลือแต่สมาชิกสภาที่เหลือ
ใช่
แล้วโหวตใช่ไหม
ฮะ
มันถึงครึ่งไหมนะ
ถึงครึ่งคือ
จำนวนสส
ไม่ถึงครึ่ง เอาไม่ถือว่าสมาชิกที่เหลืออยู่เป็นสมาชิกรัฐสภาเหรอฮะ
มันไม่ถึงครึ่ง
ก็ไม่ได้อยู่ดี นะฮะเอาละแต่อะไรก็แล้วแต่มันจบไปแล้ว
ครับ
เพราะศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้ยุบพรรคถูกไหมฮะ
ครับ
แต่จากนี้เป็นต้นไป หลังผ่านวันนี้แล้วคนรอดูวันนี้เยอะเลย จากนี้เป็นต้นไปอาจารย์คิดว่าการเมืองเบาลงหรือรุนแรงขึ้นหรือยังไง
ผมว่า มันน่าจะต้องเบาลงอะนะฮะมันน่าจะต้องเบาลงเพราะว่าฝ่ายที่ผิดหวังเนี่ยเป็นฝ่ายรัฐบาล นะฮะ
ฮะ
มันน่าจะเบาลงเพราะรัฐบาลมีหน้าที่รักษาความสงบ ส่วนนี้
ครับ
ครับแต่ว่าสิ่งที่ผมกำลัง
แต่มองมุม
วิตกแทนเนี่ย
ครับ
คือกลุ่มที่ต่อต้านรัฐบาลที่อยู่ขณะนี้เนี่ย จะลงยังไงถึงจะสง่างาม
อาจารย์ไม่คิดว่าจะมีประเด็นอะไรที่จะทำให้ขึ้นมาใหม่
เขาก็คงหวังอยู่ เช่นอาจจะมีการผลักดันว่าท่านนายกต้องไปขอคืนอะไรอย่างเงี้ย ตรงเนี้ย
ผมก็เลยใช้โอกาสนี้ถามมุมมองอาจารย์นะฮะในฐานะสอนรัฐศาสตร์กรณีอย่างนี้เนี่ยเมื่อวานนี้312 คนแถลง
ครับ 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 ครับ
ไม่ยอมรับอำนาจศาลรัฐธรรมนูญที่จะวินิจฉัยวันนี้กรณีเฉพาะเรื่องนี้นะ
ครับ ครับ
ว่าเข้ามาวินิจฉัยเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย312 คนคิดว่าทำไม่ได้
ครับ
แต่ศาลวินิจฉัยละ
ครับ
และ312 คนจะทำยังไง
312 คนก็ไม่เห็นจะต้องทำอะไรเลยเพราะในความรู้สึกเขาก็ไม่ได้เป็นฝ่ายผิดอะไรเนี่ย
การไม่ยอมรับเขาจะทำแสดงออกไง
อะไรนะฮะ
การไม่ยอมรับความวินิจฉัยอย่างที่เขาประกาศ
ก็คือ ไม่ยอมรับอย่างหนึ่งนะฮะก็คือ ไม่อะไรไม่ล้มเลิกไอ้ร่างรัฐธรรมนูญที่ยื่นไปแล้วเนี่ย ก็อาจจะรอ90 วันเลย
อันนี้ก็คือไม่ไปขอพระราชทานคืน
ครับ
ในมุมนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะ
ครับครับ
แล้วก็รอดูเลย
รอดูเลย ถ้า90 วันไม่กลับมาก็ถือว่า
ก็ตกไป
ตกไป
บทสรุปจากนี้เป็นต้นไปอาจารย์คิดว่า ไม่มีอะไรรุนแรงขึ้น
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอย่าไปให้พูดอย่างนั้นเนี่ยไอ้ความรุนแรงน่ะเชื่อว่าแม่นแต่ความขัดแย้งมันยังอยู่ไง นะแล้วไอ้ที่เข้าคิวก็ไปที่ศาลรัฐธรรมนูญซึ่ง เขาเรียกอะไรหาความแน่นอนไม่ได้ในการตัดสินเนี่ยนะ ฮะ
ฮะ
อีกไม่รู้กี่คดีเนี่ย ไม่รู้คดีไหนมันจะช็อตขึ้นมาคดีไหนมันจะ spark ขึ้นมานะ
แปลว่าอะไรฮะคือจากนี้เป็นต้นไปรัฐบาลก็อยู่แบบตุ้มๆต่อมๆ
ตลอดอะ
เดี๋ยวไม่รู้ว่าคดีไหนซึ่งส่งเข้าไปเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะฮะ อาจจะมี
ไอ้ที่ฝ่ายที่ส่งเข้าไปก็จำไม่ได้ว่ากี่อันนะ
คือส่งเข้าไปเยอะเหลือเกิน
เยอะแล้วฮะ
เพราะฉะนั้นก็รอไม่รู้ว่าจะ spark ขึ้นมาเมื่อไหร่เพราะอาจารย์มองว่าวิเคราะห์ไม่ได้แล้ว
ทางนู้นก็ไม่ วิเคราะห์ยากไม่ใช่วิเคราะห์ไม่ได้ อะไรที่มันไม่เป็นมาตรฐานนะวิเคราะห์ได้ง่ายเมื่อไหร่ ไอ้ที่วิเคราะห์ได้เพราะมันเป็นไปตามทฤษฎีมันเป็นไปตาม มาตรฐาน แต่นี่เล่นเนี่ยอ่านคำพิพากษาวันนี้เนี่ยโอ้ย นะฮะ ต้องเดาตลอดอ่ะ
นี่มุมมองอาจารย์สุขุมนะฮะ
ครับ ครับ
และนี่คือเจาะข่าวเด่นครับทุกผู้ชมครับแต่อย่างน้อยหลายท่านที่ติดตามว่าการชุมนุมจะเกิดอะไรขึ้นอย่างไรต่อไปมุมมองอาจารย์มองว่าก็น่าจะไม่รุนแรงขึ้นเหมือนกับที่ผ่านมา
ครับ
ซึ่งพีคไปแล้วตอนกฎหมายนิรโทษฉบับสุดซอย
ครับ ครับ
นะครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ